สวัสดีครับผม เช้าวันนี้วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้วันหวยออกด้วยครับผม เช้าวันนี้ ลุงก็จะมา เอาน้ำนะครับ น้ำมาให้ มิมนะครับมิม เห็นมาหลายวันแล้วครับมิม หลังมิมครับ มันอยู่ใกล้หนองน้ำนะครับผมกำลังทำ รังทำน้ำหวานนะครับ ผมไม่เอาไม่ ไม่อยากกินน้ำหวานหรอกนะครับผม อ่ะขออนุญาตรบกวนนะครับมิมมิมมิม จะเอาน้ำมาตั้งไว้นะครับผม เผื่อมันอยากได้น้ำ ไปให้ลูกทำรังตรงนี้นะครับ โอเคโอเค นะครับผม สวยไหมครับ สวยเลยนะครับ สวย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  รูปทรง สวยมากๆเลยนะครับผม และวันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับผม ผ่านมาลุง ก็จะถูกหวย ปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ยี่สิบกว่างวดนะครับ แต่ปี หกเจ็ดนี้ก็ถูกนะครับงวดเมื่อผ่านมาก็ถูก ฝันว่า จับกบนะครับแล้วกบก็บอกหกสี่นะผมก็ตีจับกบก็เจ็ดเก้านะครับก็ถูกไปร้อยหนึ่ง แต่หกสี่ไม่ถูกนะครับมันออกหกหนึ่ง ส่วนมากลุงก็จะถูกแต่เลขฝันนะครับผมแต่เลขฝันทั้งนั้นแหละครับ ฝันตลอด วันนี้ก็ฝันเหมือนกันนะครับผม ฝันเลขตัวนี้แหละครับ เลขฝันเตากระเมงชอบตัวนี้ครับผม นะครับ เลขสวยเหมือนลังมิมเลยครับผม ทำไปเรา บางทีโชคลาภมันก็เข้ามานะครับบางปีก็ไม่ถูกเลยนะครับ แต่ปีหกห้าถูกได้ถูกเอานะครับ ถ้างวดไหนไม่ถูกก็มีประมาณ สองสามงวดนะครับที่ไม่ถูกก็ผิดแค่ตัวเดียวนะครับผม มีมีงวด แปดหนึ่งสามมันก็ออกแปดหนึ่งสองนะครับผม ผมก็ซื้อหนึ่งสามลักษณะแค่นั้นแหละครับผม มันก็ ถ้าเป็นเลขวิ่งเนี่ย ทุกงวดเลยนะครับผม งวดวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตาโกเมงก็ฝันเหมือนกันนะฝัน เจ้าที่สามคน ถอด ถอดเสื้อนะครับ ใส่กางเกงแต่ถอดเสื้อนะครับ ตัวใหญ่สูงมาหาที่ ที่บ้านนะครับ แล้วก็ถามว่า ว่าผมนี่ไปอยู่สถานีวิทยุ แต่ก่อนผมเป็นดีเจนะครับ เขาให้เดือนละเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกตามตรงนั่นแหละครับ ก็แล้วแต่ท่านจะให้นะครับผม แล้วแต่หัวหน้าจะให้ครับ แล้วคนหนึ่งเขาก็พูดขึ้นว่า ไทยคอยอยู่นั่นเพื่อนให้เดือนละเก้าพันนะครับผมเพื่อนว่า ลุงก็เลยโอ้ตื่นขึ้นมาโอ้ ตามมาบอกเลขผมว่า ผมถูกหวยบ่อยอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไปซื้อเอาเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์ ล่างก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์บน ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้านี่ครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ พอเลขออกมาล่างออกศูนย์เก้านะครับ ผมก็ถูกไปร้อยหนึ่งเฮไปแล้วครับ พอเลขบนเลขออกมานะครับ เลขท้ายสามตัว แปดศูนย์ศูนย์นะครับผมเฮอีกนะครับ ถูกศูนย์ศูนย์บนถูกล่างสามตัวไม่ถูก ถ้าผม ซื้อแล้วลงสักหน่อยนะครับพี่บอกหนลงมาแปดศูนย์ศูนย์จะถูกทั้งสามตัวเลยนะครับ ส่วนมากผมจะซื้อเลขตัวเดียวไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ต้องต้องระวังครับต้องมีขึ้นบ้างลงบ้างนิดๆหน่อยๆครับผม สวยมากๆเลยครับผม เอาน้ำมาถวายนะครับผม สวยมากๆเลย เลขก็สวยรัง รังมิ้มก็สวยครับ เลขก็สวยรังมิ้มก็สวย นะครับมันไกลไกลหนองน้ำครับผม ไกลหนองน้ำ อยู่ในโกดังครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผม เอ่อเห็นรังมิมที่ เด่นๆแบบนี้นะครับ เราไม่ทำร้ายเขาเขาก็ไม่ทำร้ายเราหรอกครับ แต่เขาก็ว่ามีมัน ก็เป็นน้องของผึ้งนะครับ เป็น